Do you want to know? Well, I've been thinking
สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจนะครับ Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายนะครับ ประจำ Ford พระประแดงนะครับผม ช่อง YouTube นะครับ Ford โปรแรง by โจเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาชมตัวรถการตกแต่งนะครับ สไตล์อเมริกันอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นชุด wide body นั่นเองนะครับ จะมีการตกแต่งอะไรให้กับทางลูกค้าบ้างก่อนพาไปชมนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ Ford โปรแรง by โจนะครับ อธิบายก่อนนะครับ ตัวรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น XLT นะครับผมเป็น 4 ประตู XLT เกียร์ออโต้นะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ 900,000 กับ 2,000 บาท หรือจะเป็นเกียร์ manual นะครับราคาจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ 850,000 กับ 7,000 บาทนะครับสำหรับตัวรถทั้ง 2 เกียร์นี้นะครับมาพร้อมกับตัวเกียร์ 6 สปีดเลยนะครับผมพามาชมว่ามีการอัปเกรดอะไรให้กับทางลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยคือตัวฝากระโปรงทางด้านบนนะครับ ตัวสกู๊ปตัวนี้นะครับจะเป็นสกู๊ปทรง fitt นะครับซึ่งมีขนาดใหญ่ และมีขนาดกว้างกว่าตัวสกู๊ปปกติทั่วไปเกือบเท่าฝากระโปรงรถเลยนะครับเล่นด้วยสี two-tone ก็คือเป็นสีขาวตัดด้วยสีดำด้าน พร้อมกับตัวสัญลักษณ์รูปแรดที่เป็นสีขาวนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูบึกดูบึนมากเลยนะครับ พร้อมกับตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นอักษรคำว่า Ford นะครับก็คือ FORD เล่นด้วยตัวหนังสือสีดำตัดด้วยขอบสีขาวนะครับคุมโทนเป็นขาวดำให้เข้ากับตัวรถนั่นเองนะครับ พร้อมกับตัวไฟนะครับ ตัวไฟตัวนี้เป็นไฟสีทับทิม 3 จุดนะครับ มาพร้อมกับตัวชุด F150 ตัวนี้เลยนะครับ กันชนหน้านะครับ กันชนหน้าตัวนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับ พร้อมด้วยตัดตัวกันแคร้งเป็นสีโครเมียม เพื่อให้ตัวกันชนหน้าเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นไม่กลืนจนเกินไปนะครับ แล้วก็รองรับในส่วนของตัวความบึกบึนของตัว wide body เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผม สัญลักษณ์ไฟรูปตัว C นะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาพร้อมกับตัวชุด F150 อยู่แล้วนะครับผม พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกซึ่งติดตั้งมาจากโรงงาน ตัวอัปเกรดไฟหน้านะครับ อัปเกรดไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า Mustang นะครับ ก็คือจะมีครีบนะครับ สีส้มทางด้านบน 3 ครีบพร้อมกับตัวไฟ daytime ที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ โปรเจคเตอร์ตัวนี้เราสามารถเลือกสีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีฟ้าสีเขียวนะครับ พร้อมกับตัวแหวนซึ่งเป็นทรงสี่เหลี่ยมตัวนี้สามารถเลือกได้เป็นทรงกลมหรือทรงเหลี่ยมนะครับ ในส่วนของตัวความพิเศษของตัวชุด wide body นะครับ อย่างที่เรียนนะครับ ตัวแก้มทางด้านนี้นะครับ เป็นการขึ้นงาน เป็นการขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับ เป็นการขึ้นใหม่เลย คือถอดแก้มเดิมออกเลยนะครับ จะมีความกว้างกว่าปกติเนี่ยอยู่ประมาณ 2-3 นิ้วนะครับ โดยประมาณทั้งสองข้างนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติแล้วก็มีความกว้างมากขึ้นนะครับ พร้อมกับตัวคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อตัวนี้ก็ขึ้นรูปมาเช่นกันนะครับ เป็นตัว คิ้วล้อแบบเรียบนะครับมาพร้อมกับตัวแม็กและตัวยางนะครับ ตัวแม็กตัวนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับเป็นตัวแม็กลายดอกไม้นั่นเองนะครับผมขนาดเนี่ยจะเป็น18นิ้วนะครับมาพร้อมกับตัวยาง Monster AT3 สเปคยางเนี่ยอยู่ที่ 26560 R18 นั่นเองนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูบึกบึนมากเลยนะครับตัวนี้ พร้อมกับทางด้านข้างนะครับของตัวรถจะติดตั้งด้วยสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger อยู่ที่ชายประตูทางด้านล่างนะครับ ไล่ขึ้นมาก็จะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดประตูนะครับตัวนี้ติดตั้ง มาให้พร้อมใช้งานในเรื่องของการรอยขีดข่วนเรียบร้อยนะครับผมตัวฟิล์มติดตั้งเป็นตัวฟิล์มเซรามิกพร้อมกับตัวราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับจะเป็นสีโครเมียมก็มีนะครับ ความพิเศษอีกตัวหนึ่งของตัว Outlander ตัว roll bar เหล็กนั่นเองนะครับ ตัว roll bar เหล็กตัวนี้เป็นงานของ Outlander แต่อย่างหลายๆคลิปที่โจแจ้งไปนะครับก็คือ1เนี่ยตัว Outlander ตัวนี้จะมีหูจับมาด้วยพร้อมกับตัวข้อต่อ แต่ความพิเศษของคันนี้ก็คือตัวข้อต่อตัวนี้เราติดตั้งเป็นตัวตะแกรง สามารถรองรับในเรื่องของตัวน้ำหนักบรรทุกได้วางสัมภาระได้นะครับ ทำให้ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าออฟโรดมากๆเลยนะครับ พร้อมกับทางด้าน แก้มท้ายนะครับ แก้มท้ายของตัวรถอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับข้างหน้าเสริมไปแล้ว ความกว้างออกมาแล้วด้านข้าง ฝั่งท้ายเนี่ยก็มีการ ขยายออกมาด้วยคือตัวนี้จะครอบกับชุดเดิมเข้าไปนะครับขนาดประมาณ 2-3 นิ้วในความกว้างที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ไฟนะครับไฟท้ายตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัวไฟ LED นะครับผม พร้อมด้วยตัวโคมเนี่ยที่เป็นสโมกนะครับทำให้ตัวรถเนี่ย ตัวไฟเนี่ย มีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้งานและก็ไม่ได้ลดประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้งานในเวลากลางคืนแต่อย่างใดนะครับผม ครอบตัวกาบท้ายนะครับตัวนี้นะครับจะติดตั้งมาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย เต็มฝาท้ายเลยนะครับก็คือตัวอักษรคำว่า Ford FORD เป็นสีขาวนะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็ให้ความแบบว่าบึกบึนในเรื่องของตัว wide body ซึ่งเข้ากันอย่างลงตัวเลยนะครับ ตัวกันชนนะครับกันชนเหล็กตัวนี้นะครับเป็นงานของ King นะครับคือมาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้าสีแดงนะครับแล้วก็ตัวไฟส่องป้ายทะเบียน กันชนเหล็กเนี่ยลูกค้าเลือกมาก็คือเพื่อให้มันครอบตัว wide body นะครับ แบบชัดเจนเลยสังเกตทางด้านข้างตรงช่วงนี้นะครับ มันจะเข้ารูปกับตัว wide body ได้อย่างลงตัวเลยนะครับ จะไม่เหมือนกันชนทรงอื่นนะครับคือออกแบบมาเฉพาะตัว wide body โดยเฉพาะเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้งานตกแต่งหรืองานอัปเกรดทุกอย่างเนี่ยติดตั้งที่โชว์รูมเลยนะครับจะดูแลให้ทุกขั้นตอนการตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ตกแต่งทั้งด้านหน้าทั้งด้านท้ายหรือรอบๆคันนะครับการตกแต่งเนี่ยดูแลกันแบบว่าเหมือนเสมือนรถตัวเองเลยกันทีเดียวนะครับ สำหรับการรีวิววันนี้นะครับ เจ้าตัว DBL XLT เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ อย่างที่เรียนไปแล้วเป็นการตกแต่งสไตล์อเมริกันนะครับ เป็นชุด wide body พร้อมกับตัวการตกแต่งแบบอื่นนะครับ ทั้งตัว แม็ค 18 ด้วย แล้วก็ตัวตะแกรงทางด้านบนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจการตกแต่งสไตล์นี้ สามารถโทรหาโจได้ที่เบอร์ 0895177577 นะครับ หรือจะเข้ามาชมตัวรถจริงได้ที่ Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับ ถ้าลูกค้าท่านอื่นที่ต้องการที่จะดูคลิปการตกแต่งในสไตล์แบบอื่น สามารถดูได้ที่ช่องโจเลยก็คือช่องนะครับ Ford โปรแรง by โจนะครับ ในส่วนของตรงนี้ วันนี้โจฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วคลิปถัดๆไปนะครับ จะไม่พลาดนะครับ ว่าโจจะพามารีวิวรถรุ่นไหนมีการตกแต่งแบบไหนนะครับ ลูกค้าที่ชื่นชอบทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
<laughs> Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have.